ราศีพฤษภได้ไพ่การเจรจาสื่อสารนะครับเพราะนั่นคือชาวราศีพฤษภในช่วงเดือนนี้พูดเยอะมาก
อืม อืม
เจรจาเยอะมาก
เยอะมาก
พูดคุยเยอะมากเพราะนั่นคือชาวราศีพฤษภช่วงนี้ก็ต้องเป็นลักษณะเหมือนการพูด
อืม
อยู่ที่คำพูดของคุณเองแหละก็นะครับตรงนี้พูดดีก็ดีแต่ต้องระวังคำพูดได้เหมือนกันนะก็คือช่วงนี้ชาวราศีพฤษภจะเป็นลักษณะเหมือนการสื่อสาร
อืม อา อา
นะครับแล้วก็อีกมุมหนึ่งก็คือเป็นเรื่องเกี่ยวกับด้านการศึกษาการเรียนรู้
อืม
อาจจะเป็นการอบรมการวางแผนเรื่องการเรียนการสอบอะไรประมาณนี้ก็ได้นะฮะถ้าเป็นในเรื่องงานก็มีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการทำงานที่ต้องเกี่ยวกับการพูดจะโดดเด่นเป็นพิเศษหรือไม่ก็เกี่ยวกับการประสานงานจะโดดเด่นเป็นพิเศษนะฮะและอีกมุมหนึ่งก็คือการทำงานในลักษณะเป็นทีมเป็นกลุ่มการร่วมมือร่วมใจกันประมาณนี้นะครับแต่คุณในช่วงของเดือนพฤษภาไอเดือน
ค่ะ อ้อ ค่ะ
กันยานี้นะครับราศีพฤษภก็จะมีเกณฑ์เกี่ยวพันกับความเป็นหัวหน้าผู้นำหน่อย
อืม
นะครับตรงนี้นะฮะถ้าเป็นในเรื่องเงินทองครับราศีพฤษภในช่วงเดือนกันยาเนี่ยก็จะมีเกณฑ์เกี่ยวพันกับเรื่องการเจรจาเจรจากู้ยืมเจรจาพูดคุยเรื่องเงินซื้อขายอะไรประมาณนี้นะฮะอยู่ที่คำพูดของคุณเองเหมือนกันนะครับหรือมุมหนึ่งคือชาวราศีพฤษภในช่วงของเดือนกันยานี้จะมีเกณฑ์เกี่ยวกับเรื่องการติดต่อซื้อขายก็ได้อะไรประมาณนี้นะฮะต้องอยู่ที่คารมคำพูดแล้วล่ะนะครับหรือไม่ก็การแชทสมัยนี้ก็เป็นการแชทการพูดอะไรเงี้ยนะฮะตรงนี้
อื ม อืม ค่ะ รวดเร็วนะ
อืมอะไรเงี้ยนะฮะถ้าเป็นเรื่องความรักก็แน่นอนครับช่วงนี้คุณอาจจะเป็นเป็นหัวหน้าครอบครัวหน่อย
ค่ะ
จัดการเองทำเองทุกๆอย่างและอีกด้านหนึ่งก็คือในช่วงนี้ชาวราศีพฤษภจะมีเกณฑ์เกี่ยวพันกับเรื่องการประสานงานร่วมมือร่วมใจกับคนในครอบครัว
อื ม อ๋อ
อาจจะทำกิจกรรมด้วยกัน ทำงานทำเงินหรือไม่ก็มีกิจกรรมทำด้วยกันอะไรบางอย่างก็ได้
ค่ะ
ประมาณนี้ส่วนอีกมุมหนึ่งก็คือราศีพฤษภช่วงนี้ดวงชะตาเนี่ยจะมีเกณฑ์เกี่ยวพันกับเรื่องการคล่องแคล่วว่องไว
อ้อ
อ่าก็มามาแบบว่า hyper หน่อยช่วงนี้อะไรมาทำงานอะไรมาทำหมดรับหมดจัดการหมด
อืม อา ๆ
ประมาณนี้ฮะก็จะเป็นแบบลุยๆนิดนึงถ้าเป็นคุณผู้ชายเนี่ยช่วงนี้ราศีพฤษภจะ มีความเป็นให้ผู้หญิงออกหน้า
อ
ก็คือถ้าเป็นคุณผู้หญิงเนี่ยในเดือนนี้ราศีพฤษภจะเด่นเป็นพิเศษจะมีความเป็นผู้นำหัวหน้าแต่ถ้าเป็นคุณผู้ชายเนี่ยในเดือนนี้คุณต้องมีดวงเกี่ยวกับผู้หญิงให้ผู้หญิงมาช่วย
ืม
ให้ผู้หญิงออกหน้าเนี่ยจะดีนี่คือราศีพฤษภครับผมครับ